ไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าจะพาไปดูที่โคราชนครราชสีมาครับปรากฏว่าน้ำในเขื่อนต่างๆในพื้นที่เนี่ยนะครับมีความจุเกินความจุไปแล้วนะครับน้ำมากทีเดียวครับแล้วก็ทำให้เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมในหลายพื้นที่ในพื้นที่เมืองในพื้นที่ชุมชนแล้วก็หลายจุดเป็นพื้นที่สำคัญด้วยครับ มวลน้ำไหลมาจากเขื่อนบ้านคนชุมนะครับเข้าท่วมชุมชนมิตรภาพซอย 4 ครับ จุดนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ติดกับลำน้ำลำตะคองครับสถานการณ์ก็น่ากังวลนะครับจุดนี้น่าเป็นห่วงมากชุมชนดังกล่าวถูกน้ำท่วมมาตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าวานนี้ครับโดยน้ำไหลเชี่ยวกรากไหลแรงครับ ถนนภายในซอยเนี่ยถ้าดูกันแล้ว ลักษณะน้ำไหลแบบนี้โอ้โหกลายเป็นคลองไปแล้วครับน้ำไหลค่อนข้างแรง จะเดินในถนนในซอยนี่เดินแทบไม่ได้แล้วนะครับ ขณะที่บริเวณแยกพีกาซัสครับทางเข้าชุมชนประโดกครับล่าสุดในระดับน้ำก็สูงนะครับถ้าเป็นรถเตี้ยๆหน่อยรถโหลดหรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โหถ้าต้องผ่านไปจุดนี้ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากนะครับ ล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับปริมาณน้ำเราตรวจสอบไปเมื่อเวลาประมาณสัก5 ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ ปรากฏว่าน้ำได้ไหลเข้าท่วมทางเข้าตลาดประปาโรงเรียนเมืองนครราชสีมาวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาและโรงเรียนสุรนารีวิทยาครับ ขณะที่นายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาท่านก็ได้ไลฟ์ผ่าน Facebook ของโรงพยาบาลนะครับแล้วก็เผยให้เห็นภาพของมวลน้ำที่ไหลเข้าท่วมฝั่งโรงพยาบาลจิตเวชแล้วก็ไล่ไปตลอดแนวครับไปจนถึงสี่แยกไฟแดงด้านหน้าโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาแล้ว โดยทางผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้จัดเตรียมกระสอบทรายวางกั้นเอาไว้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งคุณหมอท่านก็ยืนยันบอกว่าโรงพยาบาลยังเปิดให้บริการได้ตามปกติขอให้ประชาชนที่มาใช้บริการมั่นใจเรื่องความปลอดภัยครับ
ก็ระบบน้ำประปานะฮะในน้ำใช้นะก็เราใช้ระบบน้ำของประปาส่วน
ภูมิภาค
ภูมิภาค นะครับแล้วในน้ำก็ยังปกติดีนะฮะนะครับ แล้วก็ ในส่วนน้ำที่ใช้สำหรับทางการแพทย์เราก็ มั่นใจนะฮะว่ามีความปลอดภัยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่ว่าผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลนะหรือผู้ป่วยที่จะมาโรงพยาบาลนะฮะในวันรุ่งขึ้นนะฮะก็มั่นใจเรื่องความปลอดภัยเรื่องน้ำนะฮะเรื่องระบบไฟต่างๆนะครับ เราก็เตรียมพร้อมไว้ตลอดนะฮะ
ขณะที่ทางทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบระดับน้ำเพิ่มเติมไปก่อนที่จะเข้ารายการเนี่ยฮะเมื่อสักประมาณเกือบตี 2ที่ผ่านมาถนนเส้นมหาราชครับเส้นหลังโรงพยาบาลมหาราชเนี่ยน้ำยังเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับประมาณชั่วโมงละ5 เซนนะครับชุมชนวัดสุสานบ้านริมตลิ่งน้ำท่วมสูงประมาณ1 เมตรถึงเมตร 20ชุมชนเกษตรสามัคคี1ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณสัก60ถึง70 เซนนะครับชุมชนเกษตรสามัคคี2ระดับน้ำอยู่ประมาณ30ถึง40 เซน แล้วก็มีการประกาศเตือนต้องเฝ้าระวังน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับก็น่าจะต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนกระทั่งช่วงเช้าแล้วก็วันนี้ตลอดทั้งวัน ส่วนสถานการณ์น้ำในเขื่อนครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นนะครับน้ำเต็มความจุเขื่อนที่ใช้กักเก็บน้ำขนาดใหญ่4แห่งในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาล่าสุดครับพบว่า2ใน4เขื่อนมีปริมาณน้ำเกินความจุไปแล้วนะครับก็คือเขื่อนลำพระเพลิงที่อำเภอปักธงชัยและเขื่อนมูลบนที่อำเภอคอนบุรี ทางชลประทานจังหวัดก็ออกประกาศแจ้งเตือนครับในพื้นที่4ลุ่มน้ำคือลุ่มน้ำลำตะคองลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำลำพระเพลิงและลุ่มน้ำลำเชียงไกลให้ประชาชนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งนะครับแล้วก็แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่17อำเภอของจังหวัดเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยชลประทานจะพยายามรักษาอัตราการระบายน้ำรวมไปถึงปริมาณน้ำที่ล้นออกจากอ่างให้ส่งผลกระทบกับประชาชนน้อยที่สุดนะครับ ส่วนเจ้าของฟาร์มจระเข้ครับอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองกระทุ่มที่อำเภอเมืองนครราชสีมา ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมครับมีการวางแผนการอพยพจระเข้ขนาดใหญ่ที่มีอยู่มากกว่า 1,000 ตัวไปไว้ในที่สูงไปไว้ในจุดที่ปลอดภัยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาจระเข้หลุดแล้วลงสู่ลำน้ำธรรมชาติเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านเพราะคาดว่าอาจจะมีมวลน้ำไหลเข้าท่วมในพื้นที่ฟาร์มได้ครับ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำยังไม่ได้ถึงขั้นวิกฤต การรับมือของเราตอนนี้เราเพิ่มกำแพงก็เป็นตะแกรงเหล็กขึ้นมาเฝ้าจัดเวรยาม 24 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดวิกฤตจริงๆนะคะ ทางอำเภอเมือง ทางผู้ว่าก็ ให้โทรประสานเร่งด่วนนะคะค่ะ
ในการที่จะมาช่วย
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ในการดูแล
ใช่ค่ะ
โอ้โหเนี่ยนะครับ
ที่โคราชต้องเฝ้าระวังกันต่อนะฮะ
ค่ะ
หลุดออกมาสักตัวสองตัวนี้ทุกคนก็ตกอกตกใจแล้วนะครับ
ก็มีการเตรียมความพร้อม
อืม
ใช่
แต่นี่เป็นพันตัวเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่แล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ครับจากโคราชครับขยับไปดูที่แม่น้ำน่านคุณผู้ชมครับในพื้นที่ต่อเนื่องนะฮะทั้งพิจิตรทั้งนครสวรรค์นะครับก็ยังคงได้รับผลกระทบยังคงได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำอยู่นะครับแม่น้ำยมแม่น้ำน่านตอนนี้เนี่ยล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลรังนกอำเภอสำงามจังหวัดพิจิตรนะครับชาวบ้านต้องสร้างที่พักชั่วคราวอยู่ริมถนนกันตอนนี้ชาวบ้านมาอยู่ที่พักชั่วคราวตรงนี้เนี่ย นานกว่า1เดือนแล้วครับ เช่นเดียวกันกับอีก4อำเภอของจังหวัดพิจิตรก็คือสำงามโพประทับช้างบึงนารางและโพทะเล ที่มีการคาดการณ์ว่าน้ำน่าจะท่วมขังอยู่นานประมาณสัก3เดือน
ค่ะ
สถานการณ์จึงจะดีขึ้นนะครับ นี่สถานการณ์ย่ำแย่นะครับที่จังหวัดพิจิตรส่วนที่นครสวรรค์ครับน้ำในแม่น้ำน่านก็ล้นตลิ่งเช่นเดียวกันนะครับเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในตำบลโคกหม้ออำเภอชุมแสงอย่างต่อเนื่องชาวบ้านก็ต้องต่อบันไดเข้าออกบ้านกันแล้วก็การสัญจรเข้าออกพื้นที่จะเข้าออกชุมชนเข้าออกหมู่บ้านก็ต้องใช้เรือนะครับไม่สามารถใช้รถได้ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ก็ต่อเนื่องมา 2-3 วันนะครับก็คือที่สุพรรณบุรีครับ
ค่ะ
แม้ว่าในเขตเมืองจะมีพนังป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำท่าจีนระยะทางเนี่ย4 กิโลเมตร แต่วันที่ 23 ตุลาคมนี้ครับมวลน้ำสูงสุดจะไหลผ่านแม่น้ำท่าจีนทำให้ในท้องถิ่นตอนนี้เนี่ยก็กังวลนะครับว่าพนังป้องกันน้ำท่วมเนี่ยจะป้องกันได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าในช่วง2วันที่ผ่านมาที่สุพรรณบุรี สถานการณ์น้ำระดับน้ำก็ถือว่าสูงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไปตรวจสอบดู ไปพูดคุยกับชาวบ้านบอกว่าระดับน้ำเนี่ยสูงอีกประมาณสัก1ฝ่ามือเท่านั้นก็จะเท่ากับปี
ค่ะ
54แล้วนะฮะ
อืม
1ฝ่ามือก็ประมาณสัก10เซนได้นะ 10กว่าเซนนะฮะ10นิดๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ต้องเฝ้าระวังกันครับทางท้องถิ่นในพื้นที่เองก็ประกาศเตือนชาวบ้านโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญต้องรีบขนย้ายทรัพย์สินขึ้นสู่ที่สูงโดยเฉพาะในชุมชนในตลาดที่เคยเสียหายถึงหลักร้อยล้านบาทมาแล้วจากสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อปี 54 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับประกาศเตือนเนี่ยคือ 23 ตุลาคมนี้ต้องเตรียมความพร้อมมวลน้ำในแม่น้ำท่าจีนจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับ